สวัสดีครับวันนี้พวกเราชาวกันดั้ม ได้มีการ1-1กิลกับ BVR 28 28 โซน 500 บาท ติดตามชมได้ภายในคลิปนะครับผม
พี่น้องสวมวิญญาณบางระจัน ศึก บางระจัน สู้กันตายไปข้างหนึ่ง แต่ยังพอมีที่พึ่งพระอาจารย์ธรรมโชติเล็ดรอดปลอดภัย ศูนย์รวมหัวใจผู้กล้า ได้นำพานักรบพาประเจียดรวมกลุ่มอยู่ชุมชนเขานางบวชเก็บความเจ็บปวดรวดร้าวไว้ในใจ กูจะไม่ยอมเป็นทาสใคร
ฝ่ายพระยาเหล็ก ทหารเอกแห่งกรุงศรี ปล้นเสบียงพม่าจนถูกตี โชคยังดีนายมันช่วยไว้ทัน จึงพากันมาอยู่เขานางบวชจนเป็นเหตุให้คิดเห็นแตกต่าง แยกไปคนละทิศละทางประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยบางระจัน
หมดสามัคคีคงหมดกัน สวรรค์ท่านรู้เราก็รู้ใครศัตรูใครข้าศึก
สวรรค์ท่านรู้เราต่างรู้ใครศัตรูใครข้าศึก
แต่ศัตรูผู้น่ากลัวในส่วนลึกนั่นคือคนไทยยามแต่ความสามัคคี
ขอดวงวิญญาณบรรพชนแห่งบ้านระจันน้อมนำคนไทยสู่สติ
คืนความรักความสามัคคีไปกอบกู้แผ่นดินนี้ไม่ให้กลายเป็นทาสใคร ไม่ขอกลายเป็นทาสใคร สวรรค์ ท่านรู้เราก็รู้ใครศัตรูใครข้าศึก
สวรรค์ท่านรู้เราต่างรู้ใครศัตรูใครข้าศึก
แต่ศัตรูผู้น่ากลัวในส่วนลึกนั่นคือคนไทยยามแต่ความสามัคคี
ขอดวงวิญญาณบรรพชนแห่งบ้านระจันน้อมนำคนไทยสู่สติ
คืนความรักความสามัคคีไปกอบกู้แผ่นดินนี้ไม่ให้กลายเป็นทาสใคร ไม่ขอกลายเป็นทาสใคร มาเถิดมาสวมหัวใจบางระจันสามัคคีฝ่าฟันสู่เสรีภาพยิ่งใหญ่
มาเถิดมาสวมหัวใจบางระจันเกิดที่ชาติเหมือนกัน
ไม่ขอกลายเป็นทาสใคร ศึก บางระจัน ตำนานที่ไม่มีวันตาย
ดินทุกก้อนต้นไม้ทุกต้นสายน้ำทุกสายหล่อหลอมขึ้นมาจากเลือดและเนื้อของคนไทยจงรักษามันไว้ให้ดี
เห็นไหมพ่อหมูชึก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 หมูชึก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 หมูชึกชึกชึกโอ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 ชึกชึกโอโอโอชึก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 
ไก่ชึกชึก
Mix by DJ Panda.
กับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ว่านี่ BVR ลื่นกล้วยหรือ BVR หมูฉึกๆมันล้มง่ายเกินไปครับ กระจอกครับ เล่นวินลบแล้วยังทำอะไรไม่ได้เลย สรุปง่ายๆครับ BVR มึงกากไอสัตว์